ว่าไทยแลนด์ปีนี้
มาแรงอะค่ะปีเนี้ย
ปีนี้น้องฝ่า เขาเรียกว่าฝ่า การคาดหวังของคนขึ้นมาได้สูงเกิน
ค่ะ
นะไกลเกินคาดเพราะว่าผมว่าหลายคนคงคิดเหมือนผมอะว่าแรกๆอะยี่สิบ ยี่สิบเราก็ต้องมีความแฟร์ให้กับทุกคนยี่สิบก็น่าจะได้ แต่ว่าตั้งแต่น้องเข้ากองมากดเชเบลเนี่ยก็พยายาม present ตัวเองให้เห็นชัดว่าเป็นคนที่ความพยายามสูงมากแล้วก็ล้อตัวเองไปกับโจทย์แต่ละโจทย์ได้เร็วมากแล้วก็ทำไม่เคยพลาดนะครับไม่เคยพลาดมีแต่ดีขึ้นหรือปกติ ไม่เคยล่วงปรึ้งไม่เคยมีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นคือสู้ยิบตาก็ ก็อยากให้น้องไปให้ไกลที่สุดแต่ที่นี่ก็ยุติธรรมผมไม่ได้ตัดสินคนเดียวนะครับเอาจริงๆลึกๆก็จะมีคนช่วยตัดสินหลายคนที่อยู่รอบข้างในการพิจารณาความเป็นไปได้แล้วก็การพร้อมใช้ครับ
โอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์สำหรับไทยแลนด์นะ
<laughs> เอาเป็นว่า
เหมือนคนใจมาตอนเนี้ย
เอาเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดยิ่งชัดขึ้นอีกเนี่ยผมว่าน้องก็หายใจรดต้นคอผู้ชนะได้ครับนะฮะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ใครจะชนะหรือน้องจะเป็นผู้ชนะเอง